ครับผมราชาสวัสดีครับวันนี้ผมสิมา พามาแนะนำสินค้าเรื่องโซลาร์เซลล์ ปั๊มเป็นปั้มซัมเมอร์โซลาร์เซลล์ครับผมตัวนี้ ที่เป็นขนาดไซส์4 นิ้วผมสิพามาเมืองสเปคของตัวปั๊มเด้อครับผมมาครับผม ตัวนี้ที่เป็นสเปคตัวปั๊มสียูขนาดไซส์4 นิ้วครับผมน้ำ17 คิว ดูดลึก48 เมตรนี่เลยครับ48 เมตรตัวนี้ ขยับมาอีกจะเป็นใน การใส่แผงอยู่ประมาณ4แผงครับผมเริ่มต้นที่แผง380 วัตต์ขึ้นไปตัวนี้ อยู่ขนาด2แรง 1,500 วัตต์ครับตัวนี้จะเป็นตัว ดูดตื้นครับผมได้คิ้วน้ำหลาย สำหรับ ลูกค้าที่ใส่กับ น้ำเยอะหรือน้ำ หลายอย่างสี่ไหมครับผมในการใส่น้ำเร็วต้องเป็นตัวนี้จะเป็นน้ำคิ้วเยอะตัวนี้ที่ อยู่2แรงครับผมขนาด ใส่2แรง4แผงครับเริ่มต้นที่380 วัตต์แผง380 วัตต์ถึง400 วัตต์ครับผมตัวนี้ใส่4แผงเลยครับพี่น้อง ตัวนี้ ท่อน้ำออกสีอยู่2 นิ้วครับผม ผู้ใดมักท่อน้ำใหญ่ทำน้ำน้อยก็ตัวนี้แหละครับผมขนาดท่อน้ำตัวนี้ครับ2 นิ้ว ครับผมรอบมอเตอร์อยู่ 4,000 รอบ ต่อ ชั่วโมงครับตัวนี้เป็น 4,000 รอบครับผม 4,000 รอบ ตัวนี้จะเป็น โมเดลในการเมืองว่ามันดูดลึกได้เท่าไหร่ระยะความลึกได้เท่าไหร่ครับผมตัวนี้ สมมุติเขา เจาะลึก30 เมตรจังสี่เขาก็ย้อนอยู่ประมาณ27 เมตรไว้ก่อนครับผมถ้าลึกสุดนะครับกันดินพังทับพังหยังตัวนี้ ส่วนต่อมานะครับผมในการสเปคปั๊มตัวนี้มันจะมีของ คู่มันมานำก็คือมีกล้องควบคุมครับผมกล้องควบคุม ปั้มซัมเมอร์เวลาน้ำหมด ไฟเกิน หรือมอเตอร์มีปัญหาตัวนี้จะขึ้นโค้ด ขึ้นมาให้เรารู้ว่า นี่มันจะขึ้นโค้ดอยู่หน้าจอมันนี่ครับผมตัวนี้ ขึ้นโค้ดหน้าจอให้เรารู้ว่าปั๊มเกิดปัญหาในส่วนไหนส่วนไหนครับผม แล้วก็สิมามีกล้องตัวขาวนี่มาอีกเป็นอะไรเสริมก็จะมี หนึ่งนะครับผมเตบอะไรครับผม เตบพันสายไฟ แล้วก็ ลูกร้อย นี่ใส่ย้อนใส่สำหรับเพื่อหยังแม่นบ่ครับผมตัวนี้ใส่สำหรับลูกค้าที่ใส่กับขึ้นแท่งเก็บน้ำเพื่อสิให้น้ำเต็มแท่งเราให้มันตัดให้ครับผมน้ำจะไม่ได้ล้นแท่งตัวนี้เป็นลูกร้อยครับผม ตัวที่2ก็มีเต็บพันเกี่ยวมาให้เป็นม้วนเล็กครับผมถ้าเขาใส่ บ่พอหรืออย่างเขาสามารถซื้อเพิ่มได้ ซื้อเพิ่มทางร้านเขาได้เราก็จะมีพวก แจ็ค MC4 เขาไม่ได้ซื้อเพิ่มมันแถมมาให้น้ำตัวนี้ นี่มันสิอยู่ในถุง มีแถมให้น้ำ ตัวนี้จาก MC4 ครับผมในการต่อแผง เพื่อเข้ากับกล้องครับตัวนี้ แล้วก็จะมีพวก สายหด หางปลาแล้วก็น็อตเล็กๆน้อยๆอยู่ในนี่แล้วก็มีขาจับ ขายึด ขาจับขายึดของกล้องควบคุมตัวนี้มาให้ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านไหนว่าบ่มีหกเหลี่ยมในการเปิดตัวนี้ มันมีแถมมาให้สำหรับในตัวปั๊มตัวนี้กับไขควงครับผมตัวนี้ แล้วก็ ถ้าลูกค้าท่านไหนก็ คิดว่า ในเวลากองพังหรือมอเตอร์เสียอย่างสี่ทางร้านของเรามีจำหน่ายครับหรือที่เป็นแบบว่าครบเซตแบบกล้องตัวนี้ก็มีขายให้ครับผมแล้วก็ถ้ามีเป็นแบบว่าลูกค้าใบพัดบ่พังแต่มอเตอร์พัง เขามี เซตในการขายมอเตอร์ให้ในราคานี่สำหรับราคาปั๊มตัวนี้เบาๆครับผมราคาประหยัดแน่ก็สิอยู่ราคา 8,990 บาทตัวนี้ เป็นปั๊มซัมเมอร์โซลาร์เซลล์ ผ่อนแรงในการดึงน้ำขึ้นจากน้ำบาดาล ที่เขา บ่อยากใส่เสียค่าไฟ เขาก็เรียกตัวทางพลังงานทางเลือกได้ก็คือ ใส่ปั๊มโซลาร์เซลล์ครับผมขนาดใส่ตัวนี้สิใส่อยู่ขนาดบ่5นิ้วตลอด ถึง6นิ้วตลอดครับผมหรือลูกค้าท่านใดที่มีบ่หนา8หรือยังก็ลงได้ครับแค่ เขาอย่าไปลงหนา4ก็พอครับเพราะว่าตัวนี้มันก็ขนาดใส่4นิ้วแล้ว อันนี้ก็จบลงไปแล้วเด้อครับผมในการแนะนำสินค้าเรื่อง ปั๊มซัมเมอร์โซลาร์เซลล์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพจราชาเพาเวอร์ทูลของเฮานำแน่เด้อครับผมตัวนี้ ราชาครบเครื่องเรื่องเกษตรขอบคุณครับ